สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่านเนาะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมหลังจากที่ผลรางวัลประจำงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 ได้ออกเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาตามต่อในชุดนี้ จะเป็นชุด 3 ตัวบนตรงๆ ก็จะให้เป็นแนวทางในชุดแรกสูตรแรกของงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2567 กันเนาะ ก็ก่อนที่จะไปดูในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูคำเตือนของทางช่องก่อนสักนิดหนึ่ง คำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูย้อนหลังกันก่อน ก็ในงวดแรก ให้ที่ 116 ก็เข้าที่ 116 ตรงๆ งวดที่ 2 ให้ที่ 690 ก็เข้าที่ 690 ตรงๆ แล้วก็งวดที่ 3 ให้ที่ 529 ก็ผลรางวัลออก 593 ในงวดนี้หลุดไปเพราะว่าไม่มีเลข 3 จะเป็นเลข 2 เนาะสำหรับในสูตรตรงนี้ก็หลุดไป 1 แต้ม ในงวดวันที่ 1 มิถุนาก็ไม่เข้าเนาะแต่ว่าตำแหน่งจะเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ในงวดที่ 3 ท่านผู้ชม เพราะว่า110 หน่วยก็ไม่จำเป็นที่จะอยู่ในตำแหน่งหลักร้อยหรือหลักสิบหลักหน่วย สามารถที่จะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ได้ ก็จะเริ่มตั้งแต่ในงวดนี้วันที่ 1 มิถุนาต่อมาในงวดนี้ท่านผู้ชมงวดล่าสุด 16 มิถุนาให้ที่ 311 ผลรางวัลออกที่ 504 สำหรับในชุด 3 ตัวบนก็หลุดไปแต่ท่านผู้ชม 31 ดันมาเข้าตรงนี้ที่ชุด 2 ตัวล่าง ดังนั้น ก็แนวทางในชุด 3 ตัวบนตรงๆนี้ จะให้ท่านผู้ชมติดไว้ เพื่อเป็นแนวทางไม่ว่าจะเป็น 3 ตัวบนหรือ 2 ตัวล่างก็ได้เนาะเพราะว่าจุดเปลี่ยนก็เริ่มตั้งแต่ในงวดที่ 3 ของงวดวันที่ 1 มิถุนาแล้วที่ หลัก10กับหลักหน่วยสลับกัน แล้วก็มางวดนี้ไม่เข้าบนแต่เข้า2ตัวล่าง สำหรับในสูตรนี้ ก็เดี๋ยวเรามาตามต่อ ใน งวดวันที่1กรกฎาคม 2567 ก็จะ เป็นงวดที่5เนาะ ก็มาดูกันว่าจะได้ที่ เลขอะไร สำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม ตามนี้เลยสูตรเดิม เดี๋ยวเรามาทบทวนกัน อีกทีหนึ่งว่าสูตรเราจะใช้ตำแหน่งสูตร ตำแหน่งไหนบ้างในสูตรแรกท่านผู้ชม หลักพัน1ครั้งบวกหลักหน่วยบน1ครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่1สูตรที่2หลักร้อย1ครั้ง บวกหลัก10ล่าง1ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ ตัวที่2สำหรับในสูตรที่2ต่อมาในสูตรที่3หลักร้อย1ครั้งบวกหลักหน่วยบน1ครั้งแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่3อีก1ครั้งก็จะได้ ผลลัพธ์1ตัวของสูตรที่3ในสูตรนี้ จะเป็นสูตรในเดิมจะเป็นสูตรของชุด3ตัวบนตรงๆเนาะก็เดี๋ยว หลังจากที่ ตั้งแต่ในงวดนี้ที่เข้าสลับตำแหน่งแล้วก็งวดนี้ไม่เข้าบนและเข้าล่างเราก็จะให้เป็นแนวทาง ทั้ง3ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างสำหรับในสูตรนี้ก็ยังถือว่าเข้าเนาะ เดี๋ยวเรามาคำนวณในงวดวันที่1กันว่าจะ ได้ที่ ผลรางวัล ที่เลขอะไร เดี๋ยวเราก็จะนำมาตั้ง ผลรางวัลที่1ของงวดที่แล้วมาตั้งก็จะเป็น 5 1 8 5 0 4แล้วก็31ในสูตรแรกหลักพัน คือเลข8ก็จะเป็น8บวกด้วย หลักหน่วยบนคือเลข4 ก็จะเป็น8บวก4ได้12ก็จะเอาเฉพาะเลข2ตรงนี้ ต่อมาในสูตรที่2ก็จะตั้งเหมือนเดิม5 1 8 5 0 4แล้วก็3 1สูตรที่2เราจะใช้ตำแหน่งหลักร้อย1ครั้ง ก็จะเป็นเลข5บวกด้วยหลัก10ล่าง1ครั้งเลข3บวกด้วยหลักหน่วยล่าง1ครั้งก็เลข1 5บวก3ได้8 8บวก1ได้9สูตรที่2ได้เลข9ต่อมาในสูตรที่3ก็จะใช้ผลรางวัลตั้งเหมือนเดิมตำแหน่งที่เราจะใช้หลักร้อย1ครั้ง หลักร้อยเป็นเลข5บวกด้วยหลักหน่วยบนคือเลข4บวกด้วย3คงที่5บวก4ได้9 9บวก3ได้12ก็เอาเฉพาะเลข2สำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็ในผลลัพธ์ทั้งหมด3สูตรได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อย สูตรแรกทำได้เลข2สูตรที่2ทำได้เลข9ส่วนสูตรที่3ก็ทำได้เลข2ในงวดวันที่1กรกฎาคม 2567จะเป็นชุด3ตัวบนตรงๆแต่ก็จะให้เป็นแนวทางในชุด2ตัวล่างด้วยเนาะหลังจากที่งวดล่าสุดงวดวันที่16นี้ที่เข้าในชุด2ตัวล่างดังนั้นในชุดนี้เราก็จะให้เป็นชุด2ตัวล่างด้วยอันนี้ก็จะเป็นงวดที่5ทำได้2 9 2 ก็สำหรับในสูตรนี้ก็ได้ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็จะเป็นสูตรแรกที่จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน เพื่อที่จะได้ไปเป็นแนวทางในงวดวันที่ 1 ที่จะถึงนี้เนาะก็ในชุดนี้ 3 สูตรทำได้ 292สำหรับในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชมเหมือนเดิม ตรงนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจและชื่นชอบในสูตรคิดคำนวณ ก็สามารถที่จะนำไปคำนวณเองในงวดถัดไปก็ได้ ถ้าในสูตรนี้จะเดินต่อไม่ว่าจะเข้าในชุด 3 ตัวบนหรือชุด 2 ตัวล่างก็ตามเนาะนี้ก็จะเป็นแนวทางของสถิติย้อนหลังเนาะทั้งหมด 4 งวด งวดล่าสุดเข้าที่ 2 ตัวล่างตรงๆ แล้วก็ในงวดนี้ท่านผู้ชม มาลุ้นกันทำแล้วได้ 292สำหรับในสูตรนี้ก็ทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นที่เรียบร้อย ก็สุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเรา สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ